อยากรู้ไหมคะว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จเขามีอะไรที่เหนือกว่าคนอื่น คนสำเร็จเขามักจะมีทักษะมีไหวพริบ และก็มีกลยุทธ์ในการเอาชนะใจคนได้อย่างแยบยลกันทั้งนั้นเลยนะคะ คนพวกนี้เนี่ยแทบจะไม่เคยถูกปฏิเสธ แทบจะไม่เคยมีปัญหาในการทำงานร่วมกับคนอื่น แทบจะไม่เคยล้มเหลวในสิ่งที่คาดหวังในธุรกิจ และก็แทบไม่เคยพลาดที่จะสร้าง connection กับคนอื่นๆ และก็สร้างโอกาสที่พวกเขาต้องการ แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มีทักษะเหล่านี้ก็สามารถเรียนรู้และพัฒนาไปได้ สวัสดีค่ะดิฉันเมย์บัณฑิตา พานจันทร์นะคะ วันนี้เมย์จะมาพูดถึงหนังสือที่ชื่อว่าจิตวิทยาแค่ 1% ทำให้คุณเหนือคนได้ กับ 10 บทเรียนที่ได้จากหนังสือเล่มนี้นะคะ ข้อที่ 1 ก็คือการแต่งตัวดีมีชัยไปกว่าครึ่ง การสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้ตัวเองถือว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นมากนะคะ และก็อย่าบอกว่าคุณไม่แคร์ว่าใครเขาจะมองคุณยังไง เพราะถ้าคุณคิดแบบนั้นคุณก็ลืมเรื่องที่จะเอาชนะใจคน และก็ลืมเรื่องที่จะประสบความสำเร็จไปได้เลยค่ะเรื่องของการสร้างภาพลักษณ์ที่ดี ด่านแรกเอาง่ายๆที่สุดนั่นก็คือการแต่งตัวให้ดูดี และก็มีบุคลิกภาพที่ดีนะคะ การแต่งตัวให้ดูดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ซึ่งโดยรวมๆแล้วเนี่ย การแต่งตัวให้ดูดีก็คือการแต่งตัวให้ดูภูมิฐานสะอาดสะอ้าน เหมาะสมกับบุคลิกให้น่ามอง และก็เข้ากับกาลเทศะนั่นเอง ถ้าขาดข้อใดข้อหนึ่งไปถือว่าคุณยังแต่งตัวไม่ดูดี ก็ให้พยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นนะคะ ใช้หลักการที่บอกมา แล้วทุกครั้งที่ออกจากบ้านก็ต้องคิดเสมอเลยค่ะว่าเราจะไปเจอใครที่ไหนเป็นคนสำคัญหรือเปล่า คิดแบบนี้ตลอดนะคะ เผื่อว่าเราอาจจะเจอคนที่มอบโอกาสดีๆให้กับชีวิตของเราก็เป็นได้ ดังนั้นค่ะ การแต่งตัวให้ดูดีไว้ก่อน ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนไปทำอะไรหรือว่าไปเจอใคร นี่คือกฎของคนสำเร็จจะต้องไม่พลาดที่จะสร้าง first impression แต่การแต่งตัวก็ไม่ใช่สิ่งเดียวที่สำคัญที่สุด เพราะจริงๆแล้วนะคะ การแต่งตัวที่ดูดีมันดึงดูดสายตาได้แค่แวบหนึ่งเท่านั้น แต่สิ่งที่จะดึงดูดสายตาคนต่อไปก็คือบุคลิกภาพของคุณ ไม่ว่าจะเป็นการพูดจาดีวางตัวดีการนั่งการยืนการเดินอย่างสง่างามนะคะ คือต้องมองทุกอย่างรวมๆกันแล้ว รู้สึกสะดุดตา แล้วก็เขาจะได้ยิ่งสนใจในตัวคุณมากยิ่งขึ้นนั่นเองต่อมาบทเรียนที่ 2 ก็คือการทำให้ตัวเราเป็นคนสำคัญนะคะ มีทั้งหมด 5 เคล็ดลับด้วยกัน ข้อที่ 1 ก็คือการยิ้มแย้ม แต่ไม่ใช่ยิ้มให้ทุกคนอย่างง่ายๆนะคะ ลองสังเกตดูคนที่เขาประสบความสำเร็จ ก็คือพวกเขาเนี่ยจะไม่ค่อยยิ้มให้ใครแบบเกลื่อนกลาด แต่นั่นไม่ใช่การแสดงบุคลิกที่เย่อหยิ่งหรือว่าถือตัวนะคะ แต่มันคือการแสดงบุคลิกภาพที่บอกว่าฉันเนี่ยคือคนสำคัญ ดังนั้นฉันจึงวางตัวสุขุมลุ่มลึกและก็ระมัดระวังดังนั้นเพื่อให้คุณดูเป็นคนสำคัญก็จงวางตัวแบบสุขุมลุ่มลึกและก็ระมัดระวังไม่ต้องเดินไปยิ้มไปให้กับคนอื่นไปทั่วนะคะ เพราะว่าอยากให้เขารู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นกันเองเข้าถึงได้ง่าย คุยกับใครก็ได้ง่ายๆ ไม่ได้นะคะ จงเก็บรอยยิ้มของคุณไว้แล้วก็ยิ้มให้กับคนที่ คุณเนี่ยอยากให้เขารู้สึกว่าเขาพิเศษ แล้วคุณจะไม่ใช่แค่ดูเป็นคนสำคัญ แต่จะดูเป็นคนที่น่าค้นหา มีเสน่ห์และก็ดึงดูดค่ะต่อมาข้อที่2ก็คืออย่าคุยกับใครนานเกินไปเหมือนกับว่าคุณไม่มีอะไรทำคนสำคัญนะคะเขาย่อมมีเรื่องที่สำคัญต้องทำและเวลาของเขาก็ย่อมมีค่าดังนั้นเขาจะไม่มายืนคุยกับใครนานๆเหมือนกับว่าคนไม่มีอะไรทำถ้าเกิดว่ามีคนชวนคุยเขาก็อาจจะคุยตามมารยาทแต่ไม่ใช่ว่ายืนคุยไปเรื่อยๆเพราะว่าคนที่สำคัญเนี่ยเขาก็ต้องมีเรื่องสำคัญที่ต้องทำดังนั้นเวลาที่ใครชวนคุยก็ควรที่จะดูเวลาด้วยนะคะว่าคุยนานเกินไปหรือเปล่าเพราะเวลาของเรามีค่าคุยแค่พอเหมาะพอสมพอควรก็พอค่ะต่อมาเรื่องที่3ก็คือพูดเรื่องสำคัญอย่าคุยเรื่องไร้สาระคุณว่าคนสำคัญเนี่ยเขามีเวลาคุยเรื่องไร้สาระไหมคะแน่นอนเขาไม่มีหรอกค่ะถึงเขาจะมีเวลาเขาก็ไม่ชอบคุยเรื่องที่ไร้สาระอยู่ดีดังนั้นถ้าคุณเจอคนที่ชอบคุยเรื่องไร้สาระแล้วคุณก็ไร้สาระไปกับเขาคุณจะดูเป็นคนไม่สำคัญทันทีฉะนั้นคุณก็จะต้องพยายามหลีกเลี่ยงอย่างเช่นอาจจะตัดบทด้วยกันไม่ได้โต้ตอบอะไรมากข้อที่4อย่าเปิดเผยตัวเองหรือว่าคุยเรื่องส่วนตัวมากคนสำคัญเขาจะวางตัวให้ดูดีและก็เหมาะสมเขาจะไม่เอาเรื่องส่วนตัวไปบอกใครง่ายๆเขาจะรักษาภาพลักษณ์ของตัวเองและก็วางตัวให้ทุกคนเนี่ยให้เกียรติเขาดังนั้นเรียนรู้นิสัยของคนสำคัญข้อนี้เอาไว้นะคะว่าอย่าเปิดเผยตัวเองหรือว่าคุยเรื่องส่วนตัวมากจนเกินไปข้อที่5ในการสนทนาเนี่ยให้เป็นฝ่ายบอกลาก่อนคนสำคัญเขาจะไม่ยืนคุยกับใครจนอีกฝ่ายขอตัวนะคะเขาจะเป็นฝ่ายขอตัวก่อนดังนั้นเมื่อคุณสนทนากับใครจนกระทั่งมันเริ่มยืดยาวและก็ให้หาจังหวะขอตัวก่อนไม่ว่าจะสนทนาสนุกแค่ไหนก็ตามไม่ว่าจะคุยสนุกแค่ไหนก็ตามเนาะคุณจะต้องทำให้เขาอยากคุยกับคุณต่ออีกนั่นเองต่อมาบทเรียนข้อที่3ก็คือทำให้คนอื่นประทับใจด้วยการถามชมและก็ถ่อมตัวถ้าคุณอยากจะให้ใครบางคนรู้สึกประทับใจในตัวคุณเมื่อเจอกันครั้งแรกก็จงจำกฎ3ข้อนี้เอาไว้นะคะนั่นก็คือการถามการชมและก็การถ่อมตัวนี่คือเคล็ดลับในการสร้างความประทับใจในการทำความรู้จักกันครั้งแรกที่ได้ผลมากที่สุดการทำให้คนอื่นประทับใจในตัวเรามันไม่ใช่การทำให้เขารู้สึกดีกับตัวเราแต่มันคือการทำให้เขารู้สึกดีกับตัวเขาอย่างที่1การถามนะคะถ้าคุณอยากจะให้เขารู้สึกดีกับตัวเองถามเรื่องของเขามากกว่าพูดเรื่องของตัวเองการถามคือการแสดงความสนใจมันทำให้เขารู้สึกดีรู้สึกสำคัญและก็รู้สึกชอบคุณอย่างไม่มีเหตุผลข้อ2คือการชมคำชมเนี่ยคืออาวุธที่ดีที่สุดในการสร้างความประทับใจอยู่แล้วใครๆก็อยากให้คนอื่นชมเพราะว่ามันทำให้เขารู้สึกดีกับตัวเองดังนั้นอย่าพลาดที่จะใช้อาวุธนี้นะคะการชมทำได้ไม่ยากนะคะแต่การชมอย่างจริงใจนี่แหละยากอย่าตอแหลอย่าชมไปเรื่อยเปื่อยเราต้องให้ความจริงใจด้วยต่อมาก็คือการถ่อมตัวนะคะไม่ว่าคนที่เหนือกว่าคุณหรือว่าด้อยกว่าคุณเขาไม่มีใครชอบให้คุณคุยโมโอ้อวดหรอกค่ะเพราะฟังแล้วมันรู้สึกหมั่นไส้ ดังนั้นถ้าคุณเพิ่งที่จะรู้จักกับใครก็ให้ถ่อมตัวเอาไว้ก่อน ถ่อมตัวในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าทำตัวให้ต่ำกว่าคนอื่นนะคะ แต่แค่ไม่ทำตัวให้เหนือกว่าคนอื่นเท่านั้นเอง กับคนที่เหนือกว่าคุณ เขาอาจจะชมคุณ เพราะว่าคนระดับนี้เนี่ยบางคนเขาก็คือเป็นแบบนี้อยู่แล้วพวกเขาฉลาดมากนะคะ ดังนั้นคุณจะต้องฉลาดกว่าเขา ถ้าเขาชมคุณมากมายมากเกินไป หรือว่าเป็นฝ่ายพูดเองว่าคุณเนี่ยดีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ให้ถ่อมตัวเข้าไว้ ถ้าคุณโอ้อวดตัวเองมากเกินไป หรือว่าทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นพวกหลงตัวเอง แล้วเขาจะไม่ชอบคุณนะคะส่วนกับคนที่ด้อยกว่าคุณ สิ่งที่อย่าไปแตะต้องเลยก็คือเรื่องที่เขาด้อยกว่าคุณ อย่าพูดถึงเรื่องที่คุณดีกว่าเหนือกว่าเขา ให้เน้นพูดเรื่องที่เขาดีกว่าคุณ เหนือกว่าคุณ หรืออะไรก็ได้ค่ะ หาให้เจอ เพราะว่าคนพวกนี้เขามีปมด้อย เขาอาจจะเคยโดนดูถูก คุณจะต้องทำให้เขารู้สึกดีขึ้น จำเอาไว้นะคะว่ากลยุทธ์นี้ก็คือ พูดเพื่อเอาใจเขา ไม่ใช่พูดเอาดีใส่ตัวเอง นี่แหละค่ะ คือสุดยอดเคล็ดลับที่ทำให้คนอื่นชอบคุณนั่นเอง ต่อมาบทเรียนที่ 4 ก็คือการฟังมากกว่าพูด คุณเคยเห็นคนสำเร็จหรือว่าคนรวยพูดมากจนไม่มีใครอยากฟังไหมคะ น้อยมากที่จะเห็น แล้วคุณเคยเห็นคนพวกนี้ทนฟังคนอื่นไม่ได้แล้วก็เถียงชอดๆไหมคะ ก็น้อยมากเหมือนกันที่เราจะเห็น เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะคนพวกนี้ฉลาดไงคะ เขารู้ว่าอะไรที่ทำแล้วคนจะชอบและไม่ชอบพูดมากคนก็จะไม่ชอบ ฟังมากคนก็จะชอบ เขาก็เลยฟังมากกว่าพูด เรื่องแบบนี้ต้องใช้ความอดทนนะคะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยคนเราจะชอบพูดมากกว่าฟังอยู่แล้ว เราอยากพูดสิ่งที่เราคิดแต่เราไม่ได้อยากฟังสิ่งที่คนอื่นคิด และยิ่งคนที่คิดไปคนละเรื่องกับเราเนี่ย เราไม่เห็นด้วยมันก็ยิ่งขัดแย้งใช่ไหมคะ เรายิ่งไม่อยากฟัง แต่ถ้าเกิดว่าเราฝึกตรงนี้นะ ก็คือฝึกความอดทนที่จะกลั้นฟังสิ่งที่คนอื่นอยากจะพูด และก็สิ่งที่มันไม่ได้เข้าหูเราเนี่ย แล้วเราจะสามารถเป็นผู้นำได้ เราจะดูน่ายกย่อง แล้วก็จะมีคนชอบเรามากกว่าที่จะไม่ชอบนั่นเอง ดังนั้นฝึกทำตัวอย่างคนสำเร็จ ฝึกที่จะฟังมากกว่าพูด อย่างแรกเลยนะ ไม่ว่าจะสนทนากับใคร ให้เขาพูดก่อนเลยค่ะ เราพูดที่หลังก็ได้ นี่ถือว่าเป็นการให้เกียรติคู่สนทนานั่นเองแค่อีกอย่างที่สำคัญนะคะ แค่คุณฝึกความอดทนที่จะฟังอย่างเดียวยังไม่พอ การเป็นคู่สนทนาที่ดีคุณจะต้องรู้จักตอบโต้บ้าง แต่ไม่ได้หมายถึงการขัดจังหวะ แค่ตอบโต้เวลาที่ฟัง การพูดบ้างสักคำสองคำประโยคสองประโยคก็เพื่อที่จะแสดงว่าคุณสนใจที่เขาพูดอยู่นะ และสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงก็คือการโต้ตอบในเชิงที่ไม่เห็นด้วย เพราะว่ามันคือการขัดจังหวะนั่นเอง บทเรียนข้อที่ 5 ก็คือการแสดงความเป็นผู้นำ เดี๋ยวนี้จะต้องยอมรับเลยนะคะว่าคนที่ไม่มีความเป็นผู้นำก้าวหน้ายากมากดังนั้นค่ะ สมัยนี้นะ ถ้าคุณคิดที่อยากจะก้าวหน้าในหน้าที่การงาน จะต้องคิดอย่างเดียวก็คือการเป็นผู้นำ คุณจะต้องทำยังไงก็ได้ให้องค์กรเนี่ยเห็นความเป็นผู้นำในตัวของคุณ เพราะนั่นคือสิ่งเดียวที่จะทำให้คุณโดดเด่น มีค่า และก็มีโอกาสในการก้าวหน้ามากกว่าคนอื่นนั่นเอง แต่อุปสรรคแรกแน่นอนอยู่แล้วค่ะ ก็คือคนส่วนใหญ่ไม่กล้าที่จะเป็นผู้นำ ชอบที่จะเป็นผู้ตามมากกว่า แม้แต่คนเก่งๆเองก็ตามหลายคนก็ยังไม่กล้าที่จะเป็นผู้นำ แม้รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีความสามารถนะ แถมยังมีความสามารถบางอย่างที่เหนือกว่าคนอื่นอีก แต่ก็ยังไม่กล้าที่จะแสดงออกมา เพราะว่า ยังกลัวอยู่ อย่างเช่นอาจจะกลัวการไม่ได้รับการยอมรับ กลัวเกินหน้าเกินตาคนอื่น กลัวถูกหมั่นไส้ กลัวความล้มเหลว หรือว่าอะไรก็ตามแต่นะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะก้าวหน้าจริงๆ คุณจะต้องหาทุกโอกาสที่จะแสดงความเป็นผู้นำ นั่นก็เพราะว่าถ้าคุณไม่หาโอกาสนะ คุณอาจจะไม่มีโอกาสเลยก็ได้ คุณจะไม่สามารถก้าวหน้าได้ ถ้าคุณมัวแต่เป็นผู้ตาม และก็กลัวที่จะเป็นผู้นำ ฉะนั้นคุณจะต้องกล้าที่จะทำตัวให้โดดเด่น มีศักยภาพ แล้วก็เป็นที่จับตามอง ทำให้องค์กรเนี่ยมองเห็นความสามารถส่วนตัว และก็ความสามารถในการเป็นผู้นำของคุณในทุกโอกาส และก็ไม่จำเป็นเลยนะคะ ที่จะต้องเป็นโอกาสที่องค์กรหยิบยื่นให้ เพราะคุณก็สามารถสร้างโอกาสนั้นได้ด้วยตัวเองด้วยการกล้านำเสนอตัวเอง ดังนั้นอย่าคิดเหมือนคนส่วนใหญ่ คุณจะต้องเชื่อว่าคุณเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำ และก็กล้าที่จะแสดงความเป็นผู้นำออกมา ไม่ต้องสนใจผลลัพธ์ จำเอาไว้ว่าถึงคุณจะล้มเหลวในการเป็นผู้นำ คุณก็ยังเหนือกว่าคนที่เป็นผู้ตามอยู่ดี เพราะทุกคนที่ประสบความสำเร็จ คือคนที่พยายามแล้วก็ล้มเหลวมาหลายครั้ง ดังนั้นค่ะ อย่าล้มเหลวเพราะเป็นผู้ตาม แต่จงล้มเหลวเพราะว่าเราพยายามที่จะเป็นผู้นำ แล้ววันหนึ่งคุณจะประสบความสำเร็จบทเรียนที่ 6 ก็คือการทำงานที่อยู่ในมือให้ดีที่สุดก่อน น้ำที่เต็มหม้อย่อมเริ่มจากน้ำทีละหยด เช่นกันค่ะความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ก็ต้องเริ่มจากความสำเร็จเล็กๆ ถ้าคุณอยากจะเป็นคนเก่งในสิ่งใหญ่ๆ ก็ต้องเก่งในสิ่งเล็กๆก่อน ถ้าคุณอยากจะสร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่ก็ต้องเริ่มจากการสร้างผลงานเล็กๆก่อน ความทะเยอทะยานเป็นสิ่งที่ดี มันจะทำให้คุณก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็ว และก็ประสบความสำเร็จได้มากกว่าคนอื่น แต่อย่าให้ความทะเยอทะยานทำให้คุณไขว้เขวจากการทำงานที่มันอยู่ในมือของคุณ จงทำให้มันดีที่สุดก่อน และก็อยู่ในจุดตรงนี้ให้ดีที่สุด เพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณจะเหลือแต่ความทะเยอทะยาน และก็ไปไม่ถึงจุดที่คุณฝันนั่นเอง ถ้าคุณมัวแต่ทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำนู่นไม่เสร็จเลยสักอย่าง ต้องทำในสิ่งที่มีอยู่ให้เสร็จไปทีละอย่างก่อนนะคะ ดังนั้นไม่ว่าเป้าหมายของคุณจะสูงแค่ไหน อย่าลืมตั้งเป้าหมายเล็กๆ แล้วก็โฟกัสกับมันทำให้ดีที่สุดค่ะเพราะมันเหมือนกับว่าคุณจะต้องเดินไปทีละก้าว ถ้าก้าวนี้คุณเดินล้ม คุณก็ไม่มีก้าวต่อไป ดังนั้นนะคะ ต้องเอาก้าวนี้ให้ผ่านไปได้ด้วยดีให้ได้ และคิดแบบนี้ทุกๆก้าว เป้าหมายของคุณก็รออยู่แล้วข้างหน้าแค่ค่อยๆเดินเข้าไปคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆ เขามีการตั้งเป้าหมายที่ใหญ่อยู่แล้ว แต่ก็ซอยออกมาเป็นเป้าหมายย่อยๆ ให้เล็กเป็นบันไดขั้นเล็กๆค่ะ ที่เราสามารถก้าวได้ ค่อยๆก้าวได้ ดังนั้นคุณจะต้องรู้จักการดึงโฟกัสตัวเองกลับมาที่เป้าหมายเล็ก ทำในสิ่งที่คุณทำอยู่ งานที่คุณทำ ทำให้มันดีที่สุด ทุ่มเทกับมัน ทำทุกวัน ทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอนะคะ อย่าผัดวันประกันพรุ่ง ซึ่งมันเป็นเทคนิคทางจิตวิทยานะคะ ที่คุณจะต้องใช้หลอกตัวเอง ดึงตัวเองออกจากความหมกมุ่นเกี่ยวกับอนาคต คิดถึงแต่อนาคต แต่ก็ไม่โฟกัสอยู่กับปัจจุบัน ไม่ลงมือทำอะไรสักอย่าง เอาแต่คิดอยู่นั่นแหละ คนส่วนใหญ่มักจะชอบหมกมุ่นอยู่กับอนาคต คิดถึงอนาคตมากเกินไปจนแทบไม่ได้ลงมือทำอะไรเลย ฉะนั้นจงลงมือทำทุกวันให้ดีที่สุดต่อมาบทเรียนที่ 7 ก็คือการโชว์ให้เห็นดีกว่าพูดให้ฟัง คนเก่งที่พูดเยอะมีน้อยนะคะ แต่คนที่ไม่เก่งพูดมากจะมีเยอะกว่า ลองมองรอบๆตัวก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าคนที่ทำงาน ดูว่าใครที่เขาเก่งๆเนี่ย หรือว่าเขามีความสามารถหรือประสบความสำเร็จ ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยพูดมากหรอกค่ะ เพราะว่าคนพวกนี้เนี่ยเขาจะชอบทำและก็ไม่ค่อยมีเวลาพูดมากกว่า ยิ่งพูดถึงสิ่งที่จะทำจะไม่ค่อยมี ถ้าจะพูดพวกเขาจะพูดถึงสิ่งที่ทำอยู่หรือว่าทำสำเร็จแล้วเท่านั้นในองค์กรก็จะต้องมีคนที่ชอบอวดเก่งอยู่บ้าง แต่คนอวดเก่งก็มีอยู่2ประเภทด้วยกันก็คือการอวดคำพูด หรือว่าอวดความสามารถ คนที่อวดคำพูดก็คือพูดให้ฟังว่าเขาเนี่ยมีอะไรดี เก่งยังไง ทำอะไรได้บ้าง มีไอเดียอะไรบ้าง มีแผนการอะไร หรือว่าจะทำอะไรนะคะ แต่คนส่วนใหญ่จะเอาแต่พูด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  แต่ก็ไม่ได้ลงมือทำ ส่วนคนที่อวดความสามารถคือคนที่โชว์ให้เห็น เขาจะไม่พูดให้เสียเวลาหรอกค่ะ เพราะว่าคำพูดมันการันตีอะไรไม่ได้ เขาจะพิสูจน์ให้เห็นด้วยการลงมือทำและก็ความสำเร็จเท่านั้นจำเอาไว้ว่าโชว์ให้เห็นดีกว่าพูดให้ฟัง ถ้าคุณไม่ได้มีโอกาสที่จะแสดงความสามารถก็ไม่ต้องรอโอกาส โชว์ให้เห็นไปเลยค่ะ สร้างโอกาสให้ตัวเอง ถ้าคุณคิดว่าตัวคุณเนี่ยเก่งจริง แน่จริง ทำได้จริง ก็อย่ามัวรอแต่โอกาสที่คนอื่นหยิบยื่นมาให้ เพราะมันอาจจะไม่มีวันนั้น ฉะนั้นคุณจะต้องกล้าลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่คุณสามารถทำได้ ไม่ต้องรอให้ได้ทำ นี่แหละค่ะที่จะทำให้คุณได้เปรียบคนอื่น และก็ก้าวหน้ามากกว่าคนอื่น แม้แต่คนที่เก่งกว่าคุณนะ เพราะว่าเหตุผลเดียวก็คือคุณกล้าทำแต่เขาไม่กล้าทำนั่นเอง ต่อมาบทเรียนที่ 8 ก็คือการตั้งเป้าหมาย 3 ระดับสู่ความก้าวหน้าในที่ทำงาน อย่าเข้าใจผิดว่าคนเก่งทุกคนจะต้องก้าวหน้า เพราะคุณไม่ได้ทำงานคนเดียว คุณมีเพื่อนร่วมงาน คุณมีคู่แข่ง แล้วก็มีปัจจัยหลาย ๆ อย่าง ฉะนั้นมาดูนะคะวิธีที่ฉลาดกว่า ที่จะเป็นตัวช่วยให้คุณก้าวหน้าในที่ทำงาน มีอยู่ด้วยกัน 3 ระดับเป้าหมายในระดับที่ 1 ก็คือคุณจะต้องเป็นที่ยอมรับ เป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะก้าวหน้า ถ้าเกิดว่าเพื่อนร่วมงานทุกคนหรือว่าเกือบทุกคนไม่สนับสนุนคุณ ดังนั้นเป้าหมายแรกของคุณก็คือการทำตัวให้เป็นที่ยอมรับของเพื่อนร่วมงาน ไม่ใช่ว่าถูกเกลียด ถูกต่อต้าน ถูกหมั่นไส้ หรือว่าถูกอิจฉานะคะ คุณก็ต้องวางตัวให้เหมาะสม รู้จักถ่อมตัว มีมนุษยสัมพันธ์ ปรับตัวเข้ากับคนอื่นได้เป้าหมายระดับที่ 2 ก็คือคุณจะต้องเป็นที่ชื่นชอบ นี่คือเป้าหมายระดับที่พิเศษขึ้นมาอีกนะคะ ก็คือคุณไม่ใช่แค่คนที่มีเพื่อนร่วมงานยอมรับ หรือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใคร แต่คุณคือคนที่เพื่อนร่วมงานทุกคนชอบ ไม่ว่าจะชื่นชอบในตัวตน บุคลิกภาพ หรือว่านิสัย ต่อมาก็คือทำตัวให้มีเสน่ห์กับคนรอบข้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการยิ้มแย้มแจ่มใสร่าเริง พูดเก่งฉลาด มีอารมณ์ขัน หรืออะไรก็ตามค่ะ ที่ทำให้ทุกคนที่อยู่ใกล้เนี่ยชอบคุณ และต่อมาก็เป็นคนนิสัยดีที่ทุกคนชอบอย่างเช่นการ เป็นกันเอง มีความจริงใจ มีน้ำใจ ทำให้ทุกคนรู้สึกดีด้วยที่ได้ร่วมงานกับคุณ ต่อมาเป้าหมายระดับที่ 3 ก็คือคุณจะต้องโดดเด่น คนที่จะก้าวหน้าได้เร็วกว่าคนอื่น จะต้องเป็นคนที่โดดเด่นในคือแทบจะทุกๆเรื่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุคลิกภาพ ความสามารถการทำงาน และก็ผลงาน ถ้าคุณเป็นคนที่โดดเด่น และก็ แน่นอนย่อมเป็นที่สนใจ เป็นที่จับตาจ้องมอง และก็มีโอกาสที่จะก้าวหน้ามากกว่าคนอื่นด้วย ดังนั้นอย่ากลัวที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยโดดเด่นนะคะต่อมาบทเรียนข้อที่ 9 ก็คืออย่าเถียงลูกค้าจำกฎข้อนี้เอาไว้เลยนะคะว่าลูกค้าสำคัญที่สุดและไม่ใช่แค่ตัวลูกค้าแต่ความต้องการความคิดเห็นและก็การตัดสินใจของลูกค้าก็สำคัญที่สุดเช่นกันแน่นอนค่ะว่าลูกค้ามีหลายประเภทคุณอาจจะเจอลูกค้าที่เดินเข้ามาแล้วก็ซื้อเลยง่ายๆคุณว่าอะไรเขาก็ว่าดีคุณแนะนำอะไรเขาก็ว่าตามคุณจะพูดอะไรเขาก็เชื่อหรือว่าคุณอาจจะเจอลูกค้าที่เข้ามาวิจารณ์สินค้ามาวิจารณ์ร้านพนักงานหรือว่าบริการแล้วก็บ่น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 ให้คุณฟังจนแบบคุณรู้สึกรำคาญรู้สึกหงุดหงิดอะไรแบบนี้ก็อาจจะมีแต่ยังไงลูกค้าก็คือลูกค้าจำเอาไว้นะคะลูกค้าสำคัญที่สุดดังนั้นใจเย็นๆนิ่งแล้วก็เงียบไว้อย่าไปเถียงกับลูกค้าไม่ว่าเขาจะพูดอะไรก็ตามไม่ว่าจะวิจารณ์สินค้ายังไงหรือว่าจะบ่นอะไรหน้าที่ของคุณก็คือฟังลูกค้าพูดให้จบแล้วก็อธิบายตามความเป็นจริงให้ข้อมูลที่เป็นจริงไม่ต้องพยายามปกป้องสินค้าหรือว่าปกป้องตนเองเพราะว่ามันจะทำให้ลูกค้ารู้สึกหงุดหงิดและก็ไม่พอใจเหมือนกับว่าคุณกำลังดูถูกเขาทำไมนะคะก็เพราะว่าคุณไปเถียงเขาไงคะแสดงว่าคุณกำลังดูถูกความคิดของเขาเขาจะรู้สึกเหมือนกับว่าคุณดูถูกความรู้ของเขารสนิยมของเขาหรือว่าอะไรก็ตามแต่ถามว่าถ้าคุณเถียงชนะแล้วคุณจะขายได้ไหมคะแน่นอนลูกค้า 90% ที่คุณเถียงชนะจะไม่ซื้อของของคุณเพราะคุณทำให้เขารู้สึกไม่พอใจและเขาก็อาจจะไม่กลับมาที่ร้านอีกเลยก็ได้ดังนั้นถ้าคุณอยากจะได้เงินจากลูกค้าอยากจะให้ลูกค้าซื้อของของคุณคุณจะต้องอลุ่มอล่วยและก็โอนอ่อนผ่อนตามไม่ว่าจะในสถานการณ์ใดก็ตามเพราะสิ่งเดียวที่จะทำให้คุณชนะก็คือการทำให้เขาซื้อของของคุณไม่ใช่เถียงกับเขาจนชนะนั่นเองต่อมาบทเรียนที่ 10 ก็คือการอย่ารำคาญลูกค้าที่เรื่องมากและก็ต่อราคาคุณหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกนะคะที่จะเจอลูกค้าที่เรื่องมากและก็ต่อราคาแน่นอนลูกค้าพวกนี้เนี่ยน่ารำคาญแต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะไม่ซื้อสินค้าของคุณจริงๆแล้วลูกค้าที่มีแนวโน้มที่จะไม่ซื้อมากกว่าก็คือคนที่แค่เดินผ่านๆไปไม่ได้สนใจแล้วก็ไม่ต่อรองด้วยซ้ำแต่ถ้าเกิดว่าคุณเจอลูกค้าที่ยืนอยู่นานๆหมายถึงว่าเขามีความต้องการลึกๆอยู่แล้วที่จะซื้อของของคุณแต่อาจจะเรื่องมากในการเลือกและก็การตัดสินใจนิดหน่อยดังนั้นอย่ารำคาญลูกค้ากลุ่มนี้นะคะเพราะนี่แหละค่ะคือลูกค้ากลุ่มที่จะทำยอดขายให้กับคุณคุณจะต้องอดทนคุณอาจจะมีประสบการณ์อย่างเช่นเจอลูกค้าที่เรื่องมากแล้วก็ต่อราคามากจนเกินไป แล้วก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่ได้สนใจลูกค้าประเภทนี้เลยทำให้ลูกค้าเนี่ยเดินออกไปพนักงานขายส่วนใหญ่คิดว่าลูกค้าที่เรื่องมากแล้วก็ต่อรองราคาจะไม่ซื้อใช่ไหมคะแต่มันไม่แน่ค่ะบางทีเขาอาจจะไม่ซื้อเพราะว่าคุณไม่สนใจเขาหรือทำท่าทางรำคาญเขาก็ได้แล้วสิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็คือบางครั้งเนี่ยลูกค้าที่เรื่องมากแล้วก็ต่อราคาแบบสุดๆคือลูกค้าที่รวยหรือว่ามีเงินมากเขามีกำลังที่จะซื้อสินค้าของคุณแม้ในราคาที่แพงแค่ไหนก็จ่ายได้แต่เขาไม่ยอมคุณง่ายๆและต้องการที่จะรักษาผลประโยชน์ของตัวเองให้ได้มากที่สุดไม่แปลกใช่ไหมคะว่าทำไมเขาถึงรวยดังนั้นอย่ารำคาญหรือว่าอย่าดูถูกลูกค้ากลุ่มนี้ถ้าคุณแสดงท่าทีแบบนั้นกับเขาแค่ครั้งเดียวคุณอาจจะเสียลูกค้าที่จะซื้อของของคุณมากที่สุดไปคนหนึ่งเลยก็ได้นะคะและคนสมัยนี้ก็ไม่ได้ซื้อของเพราะความจำเป็นมากเท่ากับความพอใจ คนไม่รวยก็ใช้เงินฟุ่มเฟือยได้ ซื้อของแพงได้ แล้วก็เป็นลูกค้าของแบรนด์ดังๆได้ ดังนั้นอย่าตัดสินลูกค้าที่ระดับฐานะ หรือว่าเงินในกระเป๋าของเขา แต่จงทำให้ลูกค้าทุกคนพอใจ เพราะพวกเขาทุกคนก็สามารถเป็นลูกค้าที่ดีของคุณได้เช่นกัน และนี่ก็คือ 10 บทเรียนที่เมย์ได้เรียนรู้จากหนังสือที่ชื่อว่าจิตวิทยาแค่ 1% ที่ทำให้คุณเหนือคน ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะอ่านเพิ่มมากกว่านี้คุณสามารถคลิกสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างได้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ